สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับมันเป็นความเชื่อเนาะ เมื่อคืนนี้ผมได้เข้าไปฟังคลิปของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนาะ ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ผมฟังแล้วผมขนลุกเลยนะครับ จริงๆแล้วผมเองนี่ก็มีความเชื่อเนาะในการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์นะครับสัตว์นัง ไม่ใช่วิญญาณเป็นผู้กลับชาติมาเกิดไม่ใช่นะครับ ตามที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ก็คือสัตว์ การเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์เราเนี่ยครับมันมีจริงๆนะครับผมเชื่อเรื่องนี้ เมื่อคืนนี้ฟังพ่อกานต์ชัยพูดนี่ผมนี่ขนลุกจริงๆเลยนะครับผมพ่อกานต์ชัยนี่เล่าเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะก็บอกว่าได้มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งได้ ส่งอะไรเขาเรียกว่าอะไรส่งข้อความมาหาพ่อกานต์ชัยเนาะ แล้วก็เล่าเรื่องราวของ แม่ฮันนี่ตอนเสียชีวิตอ่ะ พระอาจารย์ท่านนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับ สมัยนั้นพระอาจารย์ท่านนั้นเป็นทหารได้เข้าไปช่วยเหลือเนาะวันที่แม่ฮันนี่เกิด อุบัติเหตุนะครับ แล้วก็เสียชีวิต พระอาจารย์ท่านนี้บอกว่า ศพแม่ฮันนี่นั้นนิ้วขาดนะครับนิ้วขาด3 นิ้ว พระอาจารย์ท่านก็บอก พ่อกานต์ชัยว่าให้สังเกตดูน้องอุ๋งอิ๋งดีๆนะครับนิ้วน้องก็ หาพิการนะกรชัยก็เล่าให้ฟังว่าพระอาจารย์ท่านนี้บอกว่าเจ้านางน้อยแห่งเมืองขุขันธ์กลับชาติมาเกิดเป็นแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับแล้วก็แม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่ กลับชาติมาเกิดเป็นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับความเชื่อส่วนบุคคล การเวียนว่ายตายเกิดนี่ผมเชื่อสนิทเลยครับตามที่ตถาคตพระพุทธองค์ท่านก็ตรัสสอนแบบนี้นะครับการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์นี่ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับการเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละครับ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นผู้ มีบุญบารมีเก่านะ FC ทุกท่านลองสังเกตดูน้องอุ๋งอิ๋งดีๆนะครับ ศิลปินหมอลำ รักย่าคนนี้นะครับ ไม่ว่าจะไปไหน แห่งหนใดก็ตามนะ ท่านลองสังเกตดีๆนะครับ มีแต่พ่อแม่ FC ลุมล้อมนะครับเข้ามาหา ให้เงินให้ทองนะครับแล้วก็ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีตั้งแต่ระดับเด็กๆจนถึง คุณย่าคุณตารุ่นน้ำหมากเลยทีเดียวนะครับ แม้กระทั่งเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงในด้านวิปัสสนากรรมฐานนะครับมาเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง และมันก็มีสิ่งแปลกๆหลายอย่างที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ทำให้ผู้คนหรือว่า FC ต่างๆเนี่ยเขามีโชคมีลาภ ก็เพราะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมันแปลกตรงนี้แหละผมว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่น่าจะมี บุญบารมีเก่านะดังที่พ่อกานต์ชัยเล่าให้ฟังนี่แหละ ผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่กับชาติมาเกิดเนี่ย ท่านเคยเห็นนางเอกหมอลำคนไหนบ้างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ เคยมีบรรดา FC รุมล้อมแบบนี้ไหมท่านเคยเห็นไหม นางเอกหมอลำไปปรากฏตัวที่ไหนก็ตาม ในอดีตท่านเคยเห็นมี FC มารุมล้อมแบบนี้บ้างไหม เนี่ยผมก็เพิ่งเห็นน้องอุ๋งอิ๋งคนนี้คนแรกนะครับ ผมก็เห็นคนนี้แหละ ผมก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะน้องอุ๋งอิ๋งนี่มาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้แก่วงการหมอลำบ้านเราหรือเปล่านะครับปกตินี่นางเอกหมอลำ ไปไหนมาไหนนี่จะไม่ค่อยมีใครมารุมล้อมแบบนี้นะครับ ยากมากเลยนะครับลองท่านลองสังเกตดูดีๆขนาดพ่อกานต์ชัยนี่เป็นหมอลำมา50 ปีแล้วนะจะ50 ปีแล้วเนี่ย ท่านก็ไม่เคยเห็นนะ หมอลำคนใดที่จะมี FC แบบนี้นะ ที่มารุมล้อมแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ มันเป็นสิ่งที่แปลกนะแล้วในตัวเองผมเองนะในตัวผมเอง ผมมีความเชื่อว่า น่าจะเป็นจริง ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ผู้มีบุญบารมีกับชาติมาเกิดนะ ตามที่พระอาจารย์หลายๆท่านได้ทายทักไว้นะครับ แล้วก็พ่อกานต์ชัยก็บอกว่า พ่อกานต์ชัยนี่เชื่อสนิทใจเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งคือแม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิดนะครับ ตอนนั่ง รถมาด้วยกันเนี่ยพ่อกานต์ชัยก็ตอนนั้นน้องอุ๋งอิ๋งเนาะหลับอยู่ พ่อกานต์ชัยก็ลองพูดออกมาว่าเอื้อยเอื้อย ถึงแล้วนะถึงแล้วนะ น้องอุ๋งอิ๋งหลับอยู่ หลับอยู่แท้ๆแล้วทำไมอื้อขานรับ เนี่ยพ่อกานต์ชัยเลย แปลกใจแล้วก็เชื่อสนิทใจเลยว่าเป็นแม่ฮันนี่นี่กลับชาติมาเกิดเป็นน้องอุ๋งอิ๋งอย่างแท้จริงเลยนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อของพ่อกานต์ชัยนะ มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เรานี่ฉงน ในใจก็เหมือนกันนะครับ ทำไมบรรดา FC ต่างๆพ่อแม่แม่ FC ที่ ทำ ธุรกิจหรือว่า จะทำสิ่งประการใดก็ตาม ที่เขาหวังว่าจะทำให้สำเร็จประสบความสำเร็จแล้วเขามาขอมาบนบานกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ แล้วเขาก็กลับเอามาอะไรมาให้น้องอุ๋งอิ๋งตอบแทนเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรอันนี้ผมก็ยังฉงนใจ นะแล้วเขาทำเขาบนเขาประสบความสำเร็จจริงๆเขาถึง เอาเงินมาให้นะครับเอามาอะไรมามอบให้น้องอุ๋งอิ๋งเพราะว่าเขาบนบานไว้ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะอันนี้ FC ทุกท่านต้องไปถามพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ท่านประสบความสำเร็จนะ ท่านบนอะไรไว้ท่านทำยังไงถึงประสบความสำเร็จนะครับบางคนนี่ ประกาศขายที่ดินนี่ 4-5 ปีไม่ได้ขายนะครับ พอ คิดถึงระลึกถึง บนกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ขายได้เฉยเลยไม่ถึงเดือนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกๆมากๆเลย นะครับ แล้วก็พ่อกานต์ชัยนี่ คิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่น่าจะมีเซนส์นะครับ น่าจะมีเซนส์ ผมก็คิดอย่างนั้นเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งนี่จะรู้อะไรล่วงหน้านะครับแต่ก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยบอกใคร กลัวใครใครเขาจะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นบ้า <laughs> พ่อกานต์ชัยก็บอก น้องอุ๋งอิ๋งไปกระซิบกับพ่อกานต์ชัยว่าหนู บ่กล้าบอกนะกลัวเขาจะหาว่าหนูเป็นบ้า ก็รู้ล่วงหน้าว่าพ่อกานต์ชัยจะมาหาเนี่ยก็มาจริงๆเนี่ย นะมันก็เป็นสิ่งที่แปลกนะสำหรับ อุ๋งอิ๋งของเรานะ ท่านเคยเห็นไหมมี FC มีนางเอกหมอลำคนไหนบ้างที่มี FC รุ่นน้ำหมาก เยอะแบบน้องอุ๋งอิ๋งนะมีเกจิอาจารย์เป็น FC นี่คิดดูง่ายๆก็แล้วกัน นางเอกหมอลำเยอะแยะ นะ แต่ทำไม FC รุ่นน้ำหมากเหล่านี้ถึงมาเป็น FC ของน้องอุ๋งอิ๋งได้ เพราะอะไรนะครับ เหมือนการรอคอยอะไรสักอย่างหรือเปล่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับอันนี้กำหนดมาจาก เขาเรียกว่าอะไร กรรม เคยผูกพันกันไว้นะเขาน่าจะรอกันน่าจะลักษณะนี้แหละครับ เขาทั้งหลายเหล่านี้คือเคยมีความผูกพันกันในอดีตชาติ นะมันไม่มีอะไรบังเอิญนะครับผมบอกให้ ถูกกำหนดมาหมดแล้ว จากการกระทำของเรากรรมของเรานี่แหละเป็นผู้กำหนด เราเคยผูกพันกับใครไว้ วันใดวันหนึ่งที่จากกันไปสักวันหนึ่งก็ต้องได้กลับมาเจอกันนะครับการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ทำดีไว้เถอะ สิ่งดีๆทำไว้เยอะๆสิ่งชั่วขอให้เลี่ยงขอให้ละนะครับ ดังที่พระพุทธองค์ท่านสอนไว้เนาะ การทำชั่ว เราเองเนี่ยจะเป็นผู้ได้รับผลของกรรมชั่วที่เราก่อถึงแม้ว่าหากแม้ว่าเราทำดีผลแห่งกรรมดีตัวเรานี่แหละจะได้รับผลแห่งกรรมดีนั้นนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเข้าสู่วงการหมอลำ ไม่นานนะ ไม่นานเลยนะครับ สร้างความอลังการสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ ผู้คนรอบข้างอย่างมากมายเลยนะครับ มี บริวารเนาะน่าจะเป็น คงจะเป็นบริวารยุค ชาติภพไหนไม่รู้ จึงได้กลับมาเป็นบริวารในชาตินี้ไงบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ต่างๆ ที่รอบกายน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ในทีมงานเนี่ยที่ตามติดน้องอุ๋งอิ๋งไปไหนมาไหนตลอดเนี่ยนี่คือบริวารน้องอุ๋งอิ๋งนะ ไปถ่ายทำชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งครับมันเป็นผล แห่งการผูกพันกัน ชาติภพไหนก็ไม่รู้ นะ อันนี้ผมเชื่อเรื่อง เวรเรื่องกรรมเรื่องการกลับชาติมาเกิดนะครับก็ FC ทุกท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเนาะอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครจะไปคิดเนาะ เด็กสาวบ้านๆหน้าแบ๊ะๆปีก่อนยังนอนข้างคอกวัวอยู่เลยเห็นไหม ถึงเวลา บุญเก่าส่งผลน้องอุ๋งอิ๋งก็เลย ประจวบเหมาะ นะจังหวะทำให้เกิด ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตและก็องค์กรพาองค์กรเจริญไปด้วยนะครับ อันนี้ผล แห่งการทำดี บารมีเก่าของน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆเลยนะครับที่มาสร้างให้ผู้คนที่อยู่รอบข้างนี่ มีความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยนะครับ มีหลายท่านที่ออกมาขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งที่มาอยู่ วงแล้วก็นำพาองค์กรเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ทำให้บรรดา ทีมงานนี่พลอยได้รับอานิสงส์นะ มีความเจริญรุ่งเรือง มีรายได้มากขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมีหลายท่านมากๆเลย ที่ออกมาขอบคุณ